ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ อุทธัมภาคิยสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง สังโยชน์เบื้องสูง มาเผยแผ่ให้โยมได้รับฟัง ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาค ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย อุทธัมภาคิยสังโยชน์ คือสังโยชน์เบื้องสูง 5 ประการนี้คือ 1. รูปราคะ ความติดใจในอารมณ์ แห่งรูปฌาน 2. อรูปราคะ ความติดใจในอารมณ์ แห่งอรูปฌาน 3. มานะ ความถือตัว 4. อุทธัจจะ ความฟุ้งซ่าน 5. อวิชชา ความไม่รู้แจ้ง ข้อความเหล่านี้มาใน พระสูตร อังคุตตรนิกาย นวกานิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ 23 ข้อที่ 70 หน้าที่ 554 พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพก็นำมาเผยแผ่ให้โยมได้รับฟัง ในเรื่องของการ ยึดติดใน กิเลส เป็นสังโยชน์เบื้องสูงที่ ต้องใช้ การประพฤติปฏิบัติอย่างมาก เพื่อที่จะผ่านไปให้ได้ ไม่ว่าจะ เป็น รูปราคะอรูปราคะ ความถือตัวความฟุ้งซ่านความไม่รู้แจ้ง ล้วนแล้วอยู่ที่ใจของเรา กว่าจะเดินทางเข้าถึงมรรคผลนิพพาน ก็ต้องอาศัยความเพียรพยายามมาก ฉะนั้นการกำหนดจิตการ ประพฤติปฏิบัติเพื่อการเจริญสติ จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้จนฝ่าจะถึง จุดมุ่งหมายปลายทาง คือกิเลส หมดไปจากจิตของเรานั่นเองเจริญพร